สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องผู้เขามาชมทางช่องยายจื้นลำเพลิน Official มื้อนี้ ตอนเช้ามื้อนี้บรรยากาศครึมๆกับฝนตกรินตั้งแต่เมื่อคืนมาจนเท่าเดี๋ยวนี้ยังรินอยู่พี่น้อง แต่ว่ากะบรรยากาศยังครึมๆพอดีเมนูเด้พี่น้องมื้อนี้มีเมนูเด้อเมนูอีหยังพี่น้องรู้จักบ่เดี๋ยวสิให้เบิ่งเมนูน้ำปลาบ่ฮะเมนูน้ำปลาตราคนแบกกุ้งบ่บ่แม่นพี่น้อง เป็นเมนูอ่าอ่อมปลาไหลพี่น้องอ่อมปลาไหลมื้อนี้แม่ยายจื้นเฮ็ดครัวเองพี่น้อง เพราะว่าแม่บ้านเพิ่นบ่กินปลาไหลยายจื้นก็เลยว่า ไปเก็บผักมาคันบ่กิน เดี๋ยวยายจื้นจัดการเอง นี่ละคือสูตรแม่ยายจื้นก่อนอื่นเราก็ต้องปรุงซะก่อนจังเอาไปคั่วพี่น้อง ปรุงแล้วห้ามซิมบ่ว่าสิเป็นอ่อมปลาหยังก็ซ่างห้ามซิมเด้อพี่น้องเด้ออันแรกก็คือ นี่น้ำปลาตราคนแบกกุ้ง เป็นน้ำปลาที่เขาเจ้าสนับสนุนกับสาวน้อยเพชรบ้านแพง น้ำปลาแล้วก็แป้งนัวพี่น้อง พี่น้องบ่เห็น พี่น้อง ใส่แป้งนัวพี่น้องว่าคือใส่หลายแท้บ่หลายหรอกพี่น้องซ้ำนี่น้ำปลาแดกหยอดจักหน่อยน้ำปลาร้าอีสานบ้านเฮาครับพี่น้อง แล้วก็โคเลโคเลเข้ากันโคเลเข้ากันพี่น้องหลังจากนั้นนี่พี่น้องตำตะไคร้ใส่พริก ดับความคาวเมนูอ่อมปลาไหลนั่นพี่น้องเอ้ยแล้วก็โคเลเข้ากันบาดเอาไปคั่วเด้พี่น้องเข้ากันแล้วบัดเราเอาไปคั่วเดี๋ยวรอรอรอผักจะข้าวผักมาแล้วเราจังเออนี่บักพริกพริกสดใส่จักหน่อย อย่าลืมเด้อพี่น้องคันพี่น้องอยากเฮ็ดกินกะ เฮ็ด ง่ายๆพี่น้องถือว่า เฮาอยู่บ้านนอกบ้านนาเฮาก็ต้องเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเองพี่น้อง มาบาดนี้เฮามาคั่ว คั่วนี่เฮาก็ต้องคั่วใส่หม้อโอ้บ่แม่นคั่วใส่เตาแน่บ่ถือคั่วให้มันสุกพี่น้องนี่คั่วคั่ว คั่วให้สุกแล้วจังเอาผักลงเอาน้ำใส่หน่อยใส่หลายเจ้าสิออมสดหรือว่าสิออมจ้ำมาถ้าติดตามพี่น้อง ไปเรื่อยๆพี่น้องมายายจื้นลงมือเองพี่น้องอาจสิบ่เห็นหน้าอืมขอโทษขออภัยพี่น้องบ่สิว่าคือบ่เห็นหน้านำแน่ก็ถือว่า เอ่อคลิปทำกับข้าวนี่เฮาก็ เห็นอาหารเนาะพี่น้องเนาะ น้ำมาใส่ อยู่จังซี่ล่ะพี่น้องเอ้ย หาลงมือกะ เนี่ยเฮ็ดสู้กิน ห้างมือกะ เจ้าของเฮ็ดเอง อยู่กับปากอยากอยู่กับท้อง นั่น ปิดเตาแก๊สขึ้น เดี๋ยวความร้อน มันก็สิไปทำให้สุก ต้องคั่วให้สุกซะก่อนพี่น้องเดี๋ยวผักมา เฮาจังว่ากัน อ่ะพี่น้อง เตรียมถาดไว้ เตรียมถาด เตรียมถาดเตรียมกะละมังไว้ เพื่อใส่ผักพี่น้อง ในช่วงระยะรอให้ปลาสุก รอผักมา แม่จื่นกะ โบกับพี่กับน้องไปจังซี่แหละพี่น้องเออ เพราะว่าอยู่บ้านนี่กะบ่ได้เฮ็ดหยังเดี๋ยวบ่แน่มื้อนี้อาจสิไปหาซิดเบ็ด <laughs> ฮอดใส่ระบุผู้เก็บผัก เสียงมอเตอร์ไซค์มาแล้ว มาแล้วพี่น้อง ผักสำหรับใส่ อ่อมปลาไหล มา มื้อนี้พี่น้องสิได้ ชมเมนูอ่อมปลาไหล กับเมฝีมือแม่ยายจื้น นี่พี่น้อง กำลังปด
เก็บปักปังมันตื่นต้องบ่มเกือบเป็นลม หอม
<laughs> ได้ได้บักแข้งมานะบ่
เยอะแยะเลย ไปเก็บผักแกงโดยตรง
นี่ล่ะพี่น้อง เขาเอิ้นว่ามะเขือพวง อีสานบ้านเฮาเอิ้นมะแข้ง ต้องเอาไปคั่วใส่ เพื่อว่า เวลาเฮาสดสิได้หยำปอกแปะปอกแปะกรอบกรับกรอบกรับ <laughs> เด็ดใส่เลยพี่น้อง มาเด้อพี่น้องผู้ใดอยากกินอ่อมปลาไหลฝีมือยายจื้น มื้อนี้ ยายจื้นสิอ่อมปลาไหลสู่กิน อ่อมปลาไหล ช่วยสิได้มากมันธรรมดาเด้พี่น้อง มันอยู่ในดินส่วนมันสิขึ้นมาให้เฮากิน ไปถือมองทางใดไปบ่ถือมองก็โอ้ย บ่คือแล้วพี่น้องเอ้ย หาลังเทียงูเข้าเนี่ย อย่างนี้แต่ข้าเจ้าว่า ไปยามบังลั่นแน่นเปี้ย สั่นออกมีแต่งูป่า อันนี้ หลานไปใส่พี่น้องโกดอมโกดอมอืมชื่อเฟซเพิ่นโกดอม หลานไม่ใช่จืนนี่แหละเพิ่นไปใส่มา
แค่นี้เด้อ
ก็เลย เอามาออม พอ ถ้าเขาสิขัวใส่ เอ่อ สิใส่รุ่นบ่ได้บักแข้งนี่มันแข็งต้องให้มันสุกพร้อมกับปลาไหล เพราะว่าขันมันแข็งสิยำบ่ได้ ขัวใส่กันพร้อมกับปลาไหลเลยให้มันสุกพร้อมกัน
โอ้ เปื่อยโพดดอก
บ่เปื่อย
นี่แล้วผู้มีเขียว
พอดี เอ้าก็ธรรมดาเฮ็ดใส่ปากเจ้าของเนาะ
นี่เก่ง
ผักอีเด้อเดี๋ยวมันนำบ่
เน่าเน่า
เออเอาแต่อันผักใบมะฮะอีกละ หูดไปล่ะ
หมดเรียบร้อยแล้ว เป็นหน่อยๆนึงสองสามหยอด
เออ ห่วยสองสามหยอดมันสิ คือบ่ขมบ่
ฟ้าทะลายโจร
มัก ใส่ได้พี่น้องฟ้าทะลายโจร ฟ้าทะลายโจรก็ใส่ได้แล้วผู้มักขมเด้อ นี่อีกชนิดนึงก็คือหัวหอมพี่น้อง เลย เดี๋ยวเติมน้ำอีกจังหน่อยจังเอาผักลงพี่น้องแล้วก็สิได้รสชาติแซ่บบ่ต้องบอกไผ ซิมเบิ่งพี่น้องสิเป็นรสชาติแบบใด ออกจางให้จังหน่อย เติมด้วย น้ำปลาตราคนแบกกุ้ง ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายเค็ม <laughs> นิดหน่อยเออ อ่ะพอหมดแล้วเติมน้ำลงสักหน่อย เพื่อสิได้สด เตรียมพร้อมไว้ก็คือ ผักพี่น้อง เป็นผักมะฮะ หรือว่ามะระขี้นก แล้วก็หัวหอมต้น ลงเลย ผักบ่หลายพี่น้องเพราะว่าอ่อมปลาไหลบ่แม่นอ่อมผัก สมีพ่อใส่ต้นหอม หัวหอมละนิดหน่อย
มักประคานดาวดินเนาะ
ขาดดาวดิน
ข้างอันนี้เด้อ
นี่พี่น้อง ผู้เพิ่นบ่กินปลาไหลเพิ่นสิซุปหน่อไม้มื้อนี้ เอาแล้ว เอาฝามาปิด แป๊บหนึ่งผักอีตูลงก็เป็นการเสร็จสิ้นเรียบร้อยพี่น้อง หาฝาหม้อบ่เห็นละบัด ฝาหม้อน้อยจักของข่อยไปใส่ เดี๋ยวหาฝาหม้อมาปิดจะเข้านะพี่น้องเนาะ เอาฝาหม้อคนบ่เห็นเอาฝาหม้อ นี่อยู่นี่แหละติดเนี่ย จักว่าไปใส่พี่น้องมีแต่ฝาหมอใหญ่ฝาหมอน้อยสงสัยเอาไปหน้าบอกขึ้นมา คิดว่าอันนี้สิพอดีบ่ น้อยพี่น้องน้อย ตัวนี้ตัวนี้ก็ใหญ่ บ่แม่นคู่เขา เสียงโคกโคกข้างๆตึงๆตังอย่าว่าเสียงหยังพี่น้องเสียงหาฝาหม้อ เนาะ บ่ถือคู่มันกระช่าง ว่าจะได้ปิด ซีมืออีกพี่น้องซีมืออีก นั่นพี่น้อง เงียงหูฟังพร้อมเด้ อะ ลืมบ่ได้พี่น้องอีสานบ้านเฮา หยอดน้ำปลาแดกจักหน่อยให้มีกลิ่นนัว กลิ่นนัวๆของน้ำปลาร้า ใส่หลายบ่ได้มันสิเข้ม แต่มันเข้ม หยอดน้ำลงจักหน่อย ผักแมงลักหรือผักอีตูโพอีกบานพี่น้อง นั่น ซ้ำบ่เผ็ดแล้วเนาะบ่แม่นปลาเพิ่น หยังบุ
ได้เลยนะคะสำหรับด้านหน้าด้านในด้านซ้ายด้านขวาสนใจอยากจะได้ลองกองรสชาติหวาน
โอ้ ล่องกล่องมาแล้วพี่น้อง
เชิญที่รถบริการได้เลยค่ะขายกันถูกๆค่ะลองกองเพียงกิโลละสามสิบบาทกิโลละสามสิบบาทโลเดียวสามสิบบาท
แซ่บแล้วพี่น้องแซ่บแล้ว
ห้าสิบบาท โลหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเองค่ะสำหรับลองกอง
ย้ายออกไว้ เอาหน่อไม้ต้มให้เพิ่น นี่ เป็นจังไดพี่น้อง นี่แหละ อ่อมปลาไหล หน้าตาเป็นจังซี่พี่น้อง โอ้มันมืดแน่พี่น้องมืดแน่ เดี๋ยวยายจืดเสียวให้เบิ่ง นี่ หน้าตาเป็นจังซี่พี่น้อง หน้าเจี๊ยะบ่พี่น้องหน้าเจี๊ยะบ่ มาเด้อมาเด้อ อ่อมปลาไหลพี่น้อง บ่ บ่แม่นต้มบ่แม่นแกง พอสดนิดหน่อยน้ำหน่อยๆเขาเอิ้นอ่อมนะพี่น้องคันน้ำหลายเขาเอิ้นต้ม น้ำหลายก็แกงคือกันอ้าวคลิปนี้เอาไว้สมีสกอนจังพบพ้อกันคลิปต่อไปสิเป็นคลิปอย่างนั้นพี่น้องคอยถ้าติดตามชมบ่ว่าสิเป็นเฮ็ดกับข้าวบ่ว่าสิไปหาอยู่หากินหรือว่าสิเป็นการเดินทางคอรอแคเลอ้อยอแอะแยะเออลูกหลานอยู่เฮียนเป็นจังไดเฮ็ดการบ้านหรือว่าอ่า นิดๆน้อยๆให้พี่น้องได้เห็นอย่าถืออย่าซ่าอย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพร้อมครับซับกระดิ่งซับตะไคร้ กลิ้งกลิ้งกลิ้งปกปกปกอ้าวให้พี่น้องอยู่ดีไม่แห้งอย่าลืมเด้อพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามอย่าข้ามโฆษณาขอบคุณสวัสดีจ้าอยู่ดีไม่แห้งเด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบาย